ท่านผู้ใหญ่เพิ่นหักหักแพงเฮาอยู่เนาะ มันเกลียดท่าน
<coughs> เบาเลยเก็บอันนี้ก็
บ่แม่นได้เขาสิเกลียดท่านแล้วย่า แพงนะ โอ้เราดูเรา เราได้รู้ว่าคุณตะวันเครื่องมือไว้นั่น
บ่เก็บไว้ให้ยันเจ้าลืมกลางค่ำกลางคืน
นี่แหละน้องจ้อยเพิ่นเอา
เด็กน้อยแห่ง ขี่ม้าขี่กาทั้งหลายพี่น้องซุมื้อนี้เวลาเขาลืมแล้วเพิ่นมาหาเก็บหลักฐานแล้วเพิ่นเอาไป ฮะ เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาอยู่ เพื่อนน้องสายหลากับน้องเคยเพิ่นพี่น้องจะมีเรื่องหยังมานี่ตัวจับครีมใหญ่แท้ อ๋อเดี๋ยวเอา ฮะ สบายดีเด้อพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหมองสุบอนเนาะพี่น้องเนาะอยู่กับช่องจานโอ Channel พี่น้องเนาะ เป็นช่อง ความสนุกสนานได้ช่องนี้นะพี่น้องเอ้ย บ่มีต่ำอีกช่องนี้เนาะ มาถ่ายเอาน้องน้องสายหลาน้อง น้อง จ้อยน้องถวยทองแถวนี้แหละพี่น้องเนาะ น้องๆเพิ่นเฮ็ดเฮือนสร้างเฮือนว่าซั่นซะ จึ๊บ เออติดเด้อ เพิ่นแทกหยังบาดนี่พี่น้องเนาะ อ๋อถ้าเบิ่งบ่ผิดน่าจะแทกเล็ก เอ้า น้องแค่ละมาได้ใช้นะสบายดี
โดยสวัสด
อ่ามาได้ใช้นี่อยู่นี่เนาะ
ี โดยอยู่เพื่อนแล้ว
เออค่อยนะมาได้ใส่เนาะโอ้ โอ้เล็กยังนี่เล็กแปดวะ คือมาน้อยแท้
จัก น้อย
น่าจะเป็นเล็กแปดเนาะ
โดย
อ๋อถูคุณน้องเคยเพิ่น วงใหญ่นี่เนาะ วงใหญ่ประตูคู่
มันจะของขึ้นเล็กจะได้งับ
ตีก่อนลง
อ่าดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นลุงเลย
เอ้าสบายดีบ่สง
โอ้ยสบายดีเด้อ
อ๋อติดแต่บ่สงน้องเคยละพี่น้องเนาะ โทษอีหลีนี่ บ่เบิด มาแต่เฮิงแล้วบ่ มาแต่เฮิงแล้ว เออดีเด้อ มาเบิ่งน้องส่งมานี่ น้องบ่าวส่ง ลูกเคยล่ะ ปันล่า อ๋อดีเด้อ นี่เลยพี่น้อง โอ้นี่เด้ ชื่อหยังผู้นี่สบายดีสบายดี
สบายดี
ชื่อหยังเจ้าน่ะ
ชื่อคำ
เบาคำเนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็อิดพี่น้องเนาะก็ ตบตั้งวงกบแล้วก็ผู้นี่ อืม เพื่อนน้องสายหลาสิแล้วแล้วนี่
เสียบไว้
เพิ่นสิก่อพี่น้องเนาะ เพิ่นน้องชายหลานเพิ่นสิก่อ
เนาะ ปัตตาญานี่คือหลายฮะนี่
อืม
ได้อยู่บ่นี่ บ่ บ่ปิดแล้วเราตั้งไว้ซื่อๆ
ป้าเพิ่นมีลูกแก้วหลายแท้นี่
ลูกแก้วบ่
เบิ่งพี่น้อง แม่นี่ดิ
เอ้า
ว่าดอก
อันนี้ก็มีคนงานอีกบ่เดี๋ยวนี้
มีมีมีเบ้าคำได้อยู่นี่
ว่าคำ
แม่น
คำแบบไหน
คำไปไหนล่ะ เราคำมาก
บ่บ่แม่นคำอุดมพรบ่
บ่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 
เออคนละคำ
เพิ่นก่อเดี๋ยวนี้เพิ่นสิก่อเดี๋ยวนี้
เพิ่นก็
แม่น
อืม
เดี๋ยวเบารีบมาเบิ่งเบ้าส่งลูกเขยหลาก่อน อ๋อนี่ก็
อ๋อจะเสียงยาวบ่ได้เริ่ม
ดาบได้นี่ เบิ่งเบิ่ง
ไปเล่
บ่แม่นดาบว่ะ
กับโบถือมันบล็อกแน่แล้วว่า
บ่ถึงวิธีบ่ออกได้
มาเด้อ นี่พี่น้อง ดาบ น้องจ้อยตำ <laughs> โอ้น้องจ้อยตำตำน้องจ้อยแล้ว
ย่อยนะ
แอนต้องไปยังน้องจ้อย น้องจ้อยเอาสบายดีก้องให้ก่อนนี่นะ
โดยสวัสดี
ไก่
ตำนี่
ไก่โพดไก่โพดอ่าสบายดีก่อน
โดยสวัสดี
ถ่ายรูปมันจ้อยกัน
โอ้โหไปถ่ายใกล้เฮือนแล้วนี่
เบิ้งยืน ไว้จังได้เลย อ่า ตามดูว่า
ได้บ่ได้อันมีน้ำเย็นกินบ่มื้อนี้
มีอยู่
อ่า
ผมยาวเลยนะหาเนาะ
ว่าดอกสิให้
บ่ยาวใส่
สิให้อ้ายซื้อน้ำแข็ง
ยังพอดีบ่
สิให้อ้ายซื้อน้ำแข็งนำบ่
ใส่
เอาแล้วน้ำเย็นเนาะ
เฮ้น้ำแข็งนะ
<laughs>
เบา เขากินเบิดแล้ว
เอาแล้ว
เอ้ามานี่ยูทูบเบอร์มีแต่บ่าวเวียงนี่บ่มานะ
ซุมเฮานี่ มีแต่ซุมเฮานี่ได้
ว้าวหรือบ่
เงียบเหงาแล้วมื้อนี้
ก็
เหงา
ตัวเบาตัวใช้
บ่ตัวใช้ก็มาบ่เดี๋ยวนี้โอ
โดย เอามือแล้ว
้ มาแล้ว
เพิ่นฟ้าวเด้
ข้อยก็มาเช้านี่แล้วข้อยก็มื้อ
ต่ำมาเรามือ
ข้อยหาก็
อืม
ต่ำเหรอ
มา
มันต่ำบ่จากเมืองนะ ว่าแต่ต่ำน้องจ้อย <laughs> นี่น้องจ้อยต่ำดูแฮง
ใช่ยังนี่เทคานมาหรอบ่
ว้าว
มันเล็กเลยที่เราบอก
ออมเก๊ก น้ำใดเลยน้องจ้อย
นะ
ว้าวจับเพิ่นเป็นอ้ายใหญ่เฮ็ดเทคานบ่ล่ะโอ้ย หรือชื่อเพิ่นบ่ ชื่อชื่อบ่ น้องจ้อยคือเอิ้นหล่า
เบิ่ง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 ไอ้ถ่ายรูปแบบแจ้งๆนี่
แต่เก่าเคยเอิ้นน้องหล่าได้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถ่ายรูปน้องจ้อยบ่
แบบแจ้งๆเลยเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาจะหัว
เกินกล้องนะ
เขินบ่ อ่ะเรียมาเรียมาแล้วมาเขิน นี่แหละ เอฟ ซี เพิ่นยิ้มตามเลยเพิ่นเม่นมาเห็นน้องจ้อยยิ้มแล้วปู้อด
เพิ่นหัวขวน
อดยิ้มตามบ่ได้เออ
เออบอก
อันนี้ เบิ่งในคอมเมนต์นะ
มันบอกบ่บอด
อ่า
เอาแล้ว พุ่นน้องจ้อยสีนั่นแหละนี่
ว่าตะกี้หมายขึ้นทันตาถึงเราดิเอ้ย
บ่ขึ้นอันหนึ่งอะเนาะ
จับ จับไปเบิ่งแล้วบ่
ขึ้นอันหนึ่งบ่
แม่น
ขึ้นอลีอล้อนี่
หาก็ได้สิบนาทีเลยก็
โอ้ยไปให้เจ้าหารีวิวงัว
ลืมไว้นะ
มัน จะแค้นโพดบ่
บอกมันอันเป็นปูนเหลือมาแล้วมันจะเป็นก้อนเนี่ยมันจะก่อยากหน่อยนึง
เออแบบปูนเรือ
แม่นกูปูนเหลือก่อของเสานี่
แต่ว่าเขามันอยากเริ่มกล้ามตัวเนาะ
นั่นแหละ
เพื่อประหยัดปูนเนาะ
โดย
สร้างอย่างก็สร้างคำ
สั่งคำ
หากะฮู้ชื่อเพิ่นมือแรกเด้นี่
เพิ่นบ่ได้ยอมเปิดเผยตัวตนเดี๋ยวนี้
บ่ยอมเปิดหน้าตาออกมาอีกเด้
ป้าดเด้อ เปิดเผยตัวตนเถิดเนาะ
อ่า บ่ยอมเล่งเที่ยอีกก่อนนะ
ยังอยู่ยังอยู่สูงได้เพิ่นเป็นช่างใหญ่
อ๋อหนึ่งคือกันแต่ว่าเอา
เว้า จักหน่อยเพิ่น
เล็งแล้วมันก่อน
จักหน่อย
ให้ปูนมันยึดไว้ข้างนั้นเด้ยัน บงกบมันเคลื่อนเด้
ก้อนแรกก็สิให้เราเน่งเฮ้ยเนาะ
ร้อยต่ำแล้วอย่า
บ่ดอกมีแต่น้องจ้อยผู้เดียวได้ต่ำเด้นี่ เอ้าหรือว่าที่จริงน้องจ้อยน้องจ้อยเป็นลูกท่านหมอ ใช่ไหม <laughs> โอ้ยเว่าจะบ่จ้อยพี่น้องเว่าหยอกเด้อพี่น้องจังหน่อยทั่วลงนี่เด้อนี่น่ะ เอาหยอกพี่น้อง
มันจ้อยเฮ็ดเป็นบ่เป็นไง
ไปน้องจ้อยน้องจ้อยไปเอาปูนมาเจ้าน่ะ
เออ
เออจำบ่จ้อยเนาะ เฮ็ดจำบ่จ้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ทั้งมือค่อยสิมาก่อน้ำอย่างเป็นทางการค่อยละสิ ให้น้องหล่าจ้างเพิ่นลาวเนาะ
เท่าไหร่น่ะ
เท่าไหร่น้องหล่า
ก้อนละห้าพัน
จ้างมาเป็นลายมือตั้งแต่เช้าแล้วเฮ็ดจนค่ำจนพอเลิก
ก็ว่า
บ่ถ่ายคลิปอีกนะสิมาก่ออย่าง
ได้
เออเด้อ
เดียว
ได้
เจ๊ค่อยเจ๊ค่อยจับกล้องให้แล้วมันไปตัดลงวะเจ้าจ้างค่อยต่างหากคนละครึ่งราคาวะ
มือเท่าไหร่สิให้ค่อย อ่า เอาบ่
เอา
เท่าไหร่
จะเป็นบ่ แค่ชี่ลุงเหรอ
เป็นได้ค่อยเป็นเชิญค่อยค่อยก่อเองได้
มื่นบ่มื่นด้า
อ่ะเตอน้องจ้อยเฮงมั่ง
มือละเท่าไหร่
ไว้มื่น
แสนหนึ่งบ่
แช่ชี่ลุงเหรอ
แสนสี่
โดย ชี่
อ๋อเด้อ
แบบว่าเขาเอาโทรศัพท์เจ้ามาแล้วเป็นเขาตัด
บ่ให้จับโทรศัพท์ได้
บ่ให้แล้วให้ผู้นั้นแล้วจับ
แบบว่าเขาถ่ายแล้วตัดลงอย่างเดียวนะ
ค่อยบ่จับค่อยก่ออย่างเดียว
พอ
ได้ได้
เสี่ยวเสี่ยวทั้งเงิน YouTube ทั้งเงินค่าจ้างว่ะนี่ <laughs> โอ้ดีหลีทีมงานนี่ ต่ำเกินไป ก็เอาต่ำมังหุ่งพี่น้อง
อ่าค่อยก็ลองเว้าหยอกค่อยก็บ่กล้าแล้วเนาะเทื่อมา เทื่อมาแล้วย่านแบบเฮ็ดบ่เต็มที่นะ
เออไว้ให้น้องๆเพิ่นเฮ็ด
แม่น
ให้น้องๆเพิ่นเฮ็ด
น้องๆเพิ่นก็หลายจ้ะ
อืม
โอ
เจ้าหน่อยน้องจ้อยหาย
้ ทำใจอยู่เด้อน่ะแสนสี่งานอยู่ห่มเนาะ บ่ได้เกี่ยวข้าวเด้นี่
อืม
บ้านกันเนาะ
เอาเลย จ้อยใหญ่มาบ้านกันนะ
สิก็เบิดนี่น่ะโซดโถ้ยบ่เดี๋ยวนี้
ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียว
บ่ ก่อนเบิดปูนนะโถย
บ่มันก็ขึ้นเต็มบ่ได้เด้ยันบีบวงกบมันเข้าเด้เพราะว่าวงกบมันยังปูนมันยังบ่แห้งนะ
อ๋อ
แบบเขาก่อขึ้นเต็มเลยบาดเดียวมันบ่ได้เด้
มันบอก
โดย
มันมันความดันมันสิบีบวงกบเข้าแล้วเวลาเราเอาประตูมาปิดนะบ่มันสิบ่ได้
มันเจียนแม่นๆๆถึกแล้ว
มันสิเด้งเข้าเนาะ
โดยโดย
อ๋อทีนี้ละเพิ่นว่าจังสร้างแท้พี่น้อง น้องหล่าขึ้นบ่ถึงนะฮะ เอ้า น้องหล่าถึงกับลืม ตะปูเกี่ยวดอกหนึง
วัดประสีเฮือนน้องจ้อยตั้งไผ่
เบิ่งนี่บ่บด
ไผ่ในนี่ฮะ
น้องหล่าลืมตะปูเกี่ยวดอกหนึ่งเนี่ยทำได้ยังไง หาแต่คอนเทนต์ในกันอีกแล้ว หนักหาคอนเทนต์ได้ดิพี่น้อง น้อยหนึ่งก็แม่นยิบมาเป็นคอนเทนต์เลยได้
ทำได้ง่ายเลยบ่
แม่นมันเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง
เป่าไม่เจนั่น
เอาเอาอันเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเคยล่าสารภาพก่อน เอ้า มาว่ายหน้ามาเดี๋ยวนี้ข่อยมีแนวที่ถามเจ้าแบบความจริง
เนี่ย
มันแบบอะไรอันมือใดที่ ให้ได้พรนะ
โยเรื่องเรื่องได้พอดนี่บ่แน่นอนได้
เอาแล้ว มือใดนะผู้ใหญ่เพิ่นสิมาน่ะนะ
อ๋อมึงผู้ใหญ่เพิ่นสิมานี่บอกวันประหัสนี่เด
พหัส้พี่น้องวันนี้ก็วันอย่างมื้อนี้มันจันทร์บ่
อ โดยโดย
พุธพฤหัสศุกร์ โอ้ คานพุธพฤหัส อีกสามสี่มื้อเนาะ
โดยโดยโดย
ได้เอาเป็ดมาก้อยบ่หรือว่าจะได้
จังว่าจักเป็ดจักหมูแหละ
บ่ได้ บ่ได้กินข้าวเช้าได้มาน่ะ
มาแล้วนะบ่กินก็ได้
อ๋อสิบุกแค่ห่อต่อแคนอยู่ดอก
โดยโดยโดยมาได้มาได้
เบื้องละ สี่ห้าพันก็เนาะ
โดยโดย
อ๋อแต่ดีใจแฮงบ่น้องฉลาดที่ได้น้องเคยนี่ ดีใจว่าได้น้องเคย
โดย
อ๋อดีจัง ย่านมันต่ำเด้
เดี๋ยวตาม บ่ตามดูดอก
ดีแล้วเพิ่นก็ได้พิมาพิสูจน์ตัวเองรายเดือนแล้วเนาะ
โดย
ก่อนที่ได้แต่งเพิ่นเข้าบ้านก็ได้พี่น้อง
ก็มาอยู่แต่โดนแล้ว
เพิ่นมาอยู่แต่โดนเลยเด้ บ่แม่นว่ามาแล้วปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้เด้นี่นะเพิ่นก็คบกันฮักกันแต่โดนเติบแหละพิสูจน์หลักฐานหลายๆเทื่อละ การพิสูจน์หลักฐานก็ได้ ก็ต้อง ให้โอกาสเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นอยากมาเป็นครอบครัวเดียวว่านี่ อ๋อน้องชายมาล่าทนไหวถึงกับเจาะ ทนไม่ไหวถึงกับเจาะบ่ได้นี่
อืม ไม่อยู่
ทนบ่ไหว แค่นี้ไม่ขนามือน้องล่าหรอก
ไม่อยู่
<laughs> โอ้พี่น้องเนาะ หยอกน้องๆกลุ่มนี้ไม่แต่หัว บ่ลิไปดีกว่า
คันที่ให้มันบ่มีขนมยั่ว
<laughs> ก็ที่ให้ไผอยากถ่ายคนขี้ให้เนาะแม่น มันต่ำมันต่ำนะจังไห้
หมอได้ตับมาได้ให้มาได้
<laughs> เฮาสิ อยากซื้ออันนี่แหละเฮาอยากได้อันนี้แหละเฮาอยากได้สองอัน เฮาจะมาเฮ็ดเรือนเฮา
เฮ็ดใส่ข้าวงัวบ่
บ่เฮ็ดเรือนเฮาเรือนเฮายังได้แล้วอยู่ เดินดอกโอลิก็ยังได้แล้วอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อ่าแต่สิบเอ็ดนาทีตอนนี้พี่น้องเนาะ เพื่อนน้องฉลาดจึ๊บ เอ้า น้องจ้อยเห็นยังนะ ทนไม่ไหวแล้ว น้องจ้อย ท่อน้องจ้อยถึงกับแตกเฮีย
ฮะ
ท่อน้องจ้อยถึงกับแตกบ่ดินี่
บ่ได้แตกมันหลุด
โอ้
โอ้
น้องจ้อยถึงกับรุด
แม่น ว่าแต่เฮ็ดดงแท้นะ
ว้าวน้องจ้อยได้รถไหมวะนี่
โดย
มามายืนเฮียงมายืนเฮียง
ใครซื้อไม้รถให้นี่
เบาเฮียง
ฮะ
เด็ด
ได้รถใหม่นี่
ถึง
เหลียวมาไอ้ที่ถ่ายรูปไว้เป็นปกนี่ โอเค อ๋อ น้องจ้อยถึงกับได้รถไหมแล้วได้จากความฝันแล้ว ไม่
ยัง
ไม่เป็นมืดแล้วมาคิดเพิ่นนะ
ฮะ
ไม่เป็นมืดแล้วโอ้ยเดี๋ยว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  ตะวันที่ช็อตตะวันที่ช็อต
เอาเก็บไว้ก่อนอันนั้นลงลงเรื่องน้ำให้น้องจ้อยบอกเก็บ
ไปเก็บ
อันนี้ออกก่อนเป็นฮอตหรือฮอตข้างมันเอามา
เอาจักใส่ไหน
จักได้เลย
เออ
จึงลงไว้
ไอ้ว่านะ ทิมไว้เลยน้องจ้อยนี่
กินยัง
ทิมท่อนะ
เอาเอาจักเอา
จักไว้ไหนนี่
จักดูน้ำเลย
อืม
โอ้ยมันบ่อยากลงดินนี่นะ
เอา เป็นยังของ
อันนี้นะ
เออ
เอาอะไรกับน้องจ้อยบ้างนะ
เพิ่นสิเอาจักดูดน้ำดูดมาแต่ผู้เพิ่นเอาใส่อะ
เฮ้ยน้องดาวดิ
ฮะ
เฮ้ยน้องดาวดิ
เบิ่ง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 
โอ้ยเห็นนังเดี๋ยวนี้
เติมน้ำมัน
น้ำออกหลายหรือ
เออแห้งได้ได้น้องจ้อย
โอ้ยฉันก็เบิดแล้ว
พอถึงได้ปุ๊บนะชวนเมียซื้อดินลุงแก้วปุ๊บอยู่น้ำมันจ้อยเลยละ
น้ำลายบ่น้ำแตกจากๆบ่
ตื่นมาละท่าย
ว่าเดี๋ยวเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจ้อย
เอาไปหมดให้น้องจ้อยคันติดติดอยู่นะ
มอนยัง
เราสิโฮส
ฮะ
เขาชิโหด
โอ้ย
เดี๋ยวโฮสตีกันได้
มันเหนียวเด้อไอ้จะบอกให้
เนี่ยมันได้
คะแนนจะฮดชาวบ้านจะฮดลูกหมูเด้อ
พอแต่สีละ งามแบบนี้เนาะ
นั่น
สั่งเอาไร
นะ
สั่งเอา
ได้แบบนี้ได้
สั่งเอาอย่างไร
เอาไว้เห็นยังอันนี้นะ ให้อ้ายเอาเมื่อบ่
เอาไว้ห้องน้ำ
เออ ต้องบอกดิ
แบใช่แบบ่มีแบจะซื้อให้
โอ้ทางนั้นทีมงานเฮ็ดเพื่อนน้องใหม่
น้อง
ปัสสาวะ
จ้อย นี่ น้องจ้อย เบาลิเขียนเป็นให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็น
น้องจ้อยเนี่ย
แม่น้องจ้อย เท่าจิ๊บเท่าจ้อยเนาะ
เอาแล้วทำไรเพื่อนน้องดาว
ว้าวไป
เอ้า น้องจ้อยเห็นยังนะ
บ่มัน
โอ้
แม่
ถ่ายคลิปมีแต่ความเครียดกับบ่ม่วนแล้วพี่น้องถึงกับสำเร็จเลยเด้อพี่น้องเฮือนน้องจ้อยมุงเนาะมุงหลังคาสำเร็จเรียบร้อยโดยที่บ่มีข้อคอและหาอีหยังพี่น้องเนาะก็ขอบมุกขอบใจหลายๆ เอฟ ซี บัดสุบุสุคนที่ช่วยเหลือน้องจ้อยแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะถึงว่าทุกอย่างจะบ่เป็นอันตามเป้าบ่ได้วิวบ่โอลิก็ได้เนาะแต่ว่า เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ก็ดีใจแล้ว
เด้อ
พี่น้องเอ้ย
สู้สู้ทำดีต่อไป
อ่าทีละ
คะแนนเฮาบ่เกลียดข้านผู้ใหญ่เพิ่นหักหักแพงเฮาอยู่เนาะบ่เกลียดข้านเชื่อว่า
<coughs> เบาเลยเก็บอันนี้ก็
บ่แม่นนะเขาสิเกลียดข้านแล้วย่ามันสิมีแพงนะโอ้โอ้เราอยู่เราอะไรรู้ว่าคือตะวันเครื่องมือไว้นั่น
บ่เก็บไว้ให้ยันเจ้าลืมกลางค่ำกลางคืน
อ่านี่แหละน้องจ้อยเพิ่นเอาสำบายดีน้องจ้อย
เด็กน้อยแห้ง ขี่ม้าขี่กาทั้งหลายพี่น้องชั่วมือนี้เวลาเขาลืมแล้วเพิ่นมาหาเก็บหลักฐานแล้วเพิ่นเอาไป
ข้าเอาชอบกัน
ฮะ
อย่าอ้อยมามาชอบ
จัดน้องจ้อยหดเว้นดอกแนวอื่นนะ
เออ
บอกเลยเก็บโฮมกันไว้มันกองใหญ่น้องจ้อยสิหด
บอกยังซื้อรถมาให้นะ
อยู่นี้
มานี่เลย
สั่งเอา
ดีใจพ่อโอ้ยได้รถใหม่อะได้
สั่งเอาได้
อ๋อ
นี่เด้รถ
ได้รถคันหรูหรา
มอ
ถือว่าบ่ธรรมดาได้นี่คัน
ไม่แท้นี่
คันสิขี่บ้านนี่เนาะ
ช้ำสีชุกช้ำสีชุก
จะสั่งเอา
บ่เวียงสั่งมาให้
สั่งมาเลยเขามาส่งหนึ่งที่
โดย
ก็
ขี่กันเองได้
ดีใจป่ะ
โดย
ได้รถนะ
<laughs> เปิดได้เนาะ
แล้วขี่ไปกินข้าวป่ะ
<laughs> อู้จะกลัวได้ข่อย
แล้วจะขี่ยัง
รถแกดิน
รถแก้ดินเลย
ว้าวรถดำ
จ้าว้าวแล้วเจ้าจะขี่รถคันนี้บ่ไปซื้อกับข้าวแต่ละมื้อบัดนี้
ขี่นะได้ได้มันขี่หามันขี่คอย
พอข่าวช็อตอย่าเว้าให้เขาหูจักไม่ว่ารถหยังนะให้เขารุ่นอยู่ในคลิป
นี่พี่น้องรถโอ้รถน้องจ้อย ถึงกับเข็น
รถขี่คน
เจ้าคือหัวทางนอกมัน
เอา
เวียกมันบ่
เห็นไหมโอ้ยถ่ายคลิปมาดูสวยลงนะ
ได้ไร
ยังไม่ได้ฮอตเท้าอยู่
<laughs> เอาพี่น้องน้องมาเบิ่งบาบอสแล้ว
เจ้าถ่ายคลิปไพ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพิสูจน์ก่อนนะ
ฮะ
พิสูจน์ก่อนได้จากวิวแล้ว
สบายดีว่าสิไปหามังหุงชุกน้ำลาวมากิน
เบิ่งก่อนได้วิวแล้วเบิ่งก่อนจอด
เก้าสิบวิว
เมื่อยดิพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าได้เก้าชีวิวหรือบ่ชั่วโมงหนึงเลย
เก้าสิบวิวแล้วมาเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อเขาบอกแล้วมาเชื่อฮะพี่น้องเนาะถือว่าน้องจ้อยกับนั่นดีลีมานี่สู้ชีวิตดีน้องจ้อยเจ้าหาเก็บไว้เด้อพวกเพี้ยพวกหยังนี่เด้อน้องจ้อยเด้อ
โดย
บัตรเจ้าก้อนี่เจ้าต้องได้ใช้ได้มันเวลาเฮาหาแล้วมันสิบ่เห็นนะคันเฮาบ่แล้วแล้วเก็บไว้โลดนี่มันจะต่อไปเฮาหามันหายากมันเส้นน้อยเด้เนาะอันเด้โหดอีหลีน้องจ้อยเนาะพี่น้อง
แต่บ่าวจ้อย Channel สิหัวขวัญเนาะ
<laughs> เฮ้ยบ่ห้ามมาต่ำเนาะมานั่งถ่ายต่ำเบิดมือดีกว่าเนาะ
จะถ่ายบ่มันนี่
สามคลิปมานี่
สามคลิปคลิปแล้วนะ
แม่นได้คลิปสองร้อยเดี๋ยวนี้โอ้เดี๋ยว
หกร้อยดิสั่ง
เริ่มมัน ฮะ
หกร้อยดิ
หกร้อยหกร้อยวิวล่ะ
โดย
เอ้ามันเริ่มต่ำเฮาแล้วได้พังว่าวนี่ก็ได้หกร้อยวิวนะ ถือว่า บัตรเทพื้นนั่นเอิ้นเอาไอ้นี่เด้อ ไอ้จะมาช่วย
โดย
บ่ว่าเขาเทบัตรเดียวเลยเทก่อนก่อเป็นอะไรหรือก่อก่อนเทบ่
ออกก่อนแล้ว
เป็นไง
ออกก่อน
จะมันกระตูดกระตีดบ่
โดยมันบ่งาม
โอ้ยแล้วเขาก็ปลูกกระเบื้องเนาะ
โอ้
แตงอ่อนมาแหละ
มาแล้ว อืม พี่น้องเนาะดีใจน้ำน้องจ้อยหลายๆที่มื้อนี้ได้ มุงเฮือนแล้วแล้วเนาะ มามาน้องจ้อยลงมาพี่ปะเนี่ยอย่าไปเบียบมันเอาไปไว้อยู่กลางคุณ
เบิดก็น้ำบ่เบิดคือน้องดาวว่า
เบิดกะ ปั๊มออดเบ็ด
แสดงว่าน้องจ้อยนี่น้ำไหล <laughs> เอาพี่ที่ได้รูปนี่ อ่า โอเค เอาบาดนี้จังใดก็ยินดีน้ำเด้อน้องจ้อยเด้อ
โดย
เรื่องรถไหม้ก็ ให้มันขี่เจ้าของเนาะ
โดย
สุกเอา ไว้โอกาสหน้าบัดมีอัน หาได้จังซื้อรถจักรเนาะคือหมู่เนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้ก็ขอขี่น้ำน้องชายหลาก่อนบ่
บ่ขี่รถอีห่างไอ้จอย
เอารถไผน่ะ
รถไอ้จอยก็เอาไปพาก
อ๋อ รถอีห้างรถนั้นบ่เจ้าขี่ของมือนี่
โดย
รถแต่งนะบ่
โดย
เอ้าพี่น้องเนาะ น่ากลัวแท้ได้แต่รถคันนี้บ่เวียงจัดให้จัดหนักให้คันนี้พี่น้องเนาะ
แม่หาน้องชูดใจเย็นนะ
เอาบ่ แม่นแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกน้องจ้อยมีแต่ว่าสู้คันเฮาได้เฮือนได้ชานแล้วก็เรื่องรถมันเป็นเรื่องจิ๊กจ้อยเนาะ เป็นกำลังใจให้สบายดีน้องจ้อย
โดยสบายดี
สบายดี